สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2025 ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตามาคุยกันครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าเฟดนะครับ
อ๋อ เรื่องประธานเฟดคนปัจจุบันเจอโรมพาวเวลที่จะครบวาระประธานในปี 2026 ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งถึงแม้ว่าพาวเวลจะยังเป็นกรรมการเฟดต่อไปได้นะครับ แต่การลงจากตำแหน่งประธานเนี่ย
มันก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเนาะ เป็นเหมือนการสิ้นสุดยุคหนึ่งเลยทีเดียว
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้มันจะกระทบกับนโยบายการเงิน แล้วก็ท่าทีต่อสินทรัพย์ดิจิทัลยังไงบ้าง
อืม นั่นสิคะ เพราะมุมมองของพาเวลเองค่อนข้าง จะว่าไงดี ระมัดระวังตัว
ใช่ครับ เขาเคยเปรียบบิตคอยน์ว่าเหมือนทองคำคือเป็นสินทรัพย์เก็บมูลค่า
แต่ก็ไม่ได้เร่งผลักดันให้คริปโตเข้ามาในระบบธนาคารแบบเต็มตัวซะทีเดียว
ใช่ เน้นแบบว่าค่อยเป็นค่อยไป เดินช้าๆ แต่รอบคอบอะไรทำนองนั้น
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะได้ไม่ได้เป็นผู้นำสูงสุดแล้วเนี่ย มันก็เลยเปิดโอกาสให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ค่ะ
อาจจะได้เห็นทิศทางใหม่ๆ ที่เปิดกว้างกับคริปโตมากขึ้น
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็น่าจะส่งผลต่อวงการเราเยอะเลย
แล้วถ้าพูดถึงตัวเต็งล่ะครับ มีใครที่ดูแล้วน่าจะเป็นมิตรกับคริปโตเป็นพิเศษมั้งไหมครับ
ที่พูดถึงกันเยอะๆ ก็คงเป็น Rick Rieder จาก BlackRock นะคะ
อ๋อครับครับ คนนี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าบิตคอยน่าจะมีในพอร์ตระยะยาวด้วยนี่นะ
ใช่ค่ะ แล้ว BlackRock เองก็เป็นผู้เล่นรายใหญ่มากๆ ในตลาด Spot ETF ทั้ง Bitcoin และ Ethereum อยู่แล้วด้วย
การที่ Rieder มานี่น่าสนใจมากนะครับ
แต่ก็ไม่ใช่แค่ Rieder คนเดียวนะคะ จริง ๆ คนในเฟดเองก็มีที่น่าจับตาเหมือนกัน
อย่างเช่นใครบ้างครับ
อย่างคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ที่เป็นกรรมการเฟดอยู่ตอนนี้ เขามองว่าคริปโตเป็นเครื่องมือที่เป็นกลางนะ ถ้ามีกฎเกณฑ์กำกับดูแลที่ดีพอ
อือหือ
หรือแม้แต่มิเชลโบแมนที่เป็นรองประธานเฟดก็เคยเสนอให้พนักงานเฟดถือคริปโตได้ เพื่อจะได้เข้าใจเทคโนโลยีมากขึ้น
โอ้โห แสดงว่าข้างในเฟดเองก็เริ่มมีมุมมองที่หลากหลายขึ้นจริง
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ภาพแบบเดิมๆแล้ว
ๆ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าคนอย่าง Rieder จากสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ มาคุมเฟดจริง ๆ เนี่ย มันจะมีคำถามเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนไหมครับ แบบว่าเอื้อประโยชน์ให้สถาบันใหญ่ ๆ มากกว่าส่งเสริมนวัตกรรมจริง ๆ หรือเปล่า
อืม ประเด็นนี้น่าคิดมากค่ะ คือข้อดีก็อาจจะมีตรงที่เขาเข้าใจตลาดทุน เข้าใจนักลงทุนสถาบัน
ครับ
อาจจะเร่งให้เกิดการยอมรับพวกคริปโต ETF หรือ RWA tokenization ได้เร็วขึ้น เพราะมันอยู่ในกรอบที่สถาบันคุ้นเคย
อ๋อ เข้าใจได้
แต่ในอีกมุมหนึ่งก็อาจจะจริงที่ว่านโยบายมันอาจจะเอนเอียงไปทางการเอาคริปโตมาเข้าระบบ